สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับ
Brother's not a jerk, too.
เข้าสู่การเล่นเกม The Evil Within กับนักสืบเซบาสเตียน คาสติลาโนกันอีกครั้งนะฮะ หลังจาก part ที่แล้วไม่ค่อยได้ <laughs> ออกเสียงอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบาย part นี้มาแก้ตัวฮะ ไปลุยกันเลย ว่าจะเจอกับสิ่งใดทำไมได้ยินเสียงอะไร ชึบมา พี่มีขวดน้อง โอ้โห อย่าวิ่ง อย่าวิ่งแล้วกัน อย่าตื่นเร็วแล้วกัน โอ้โห เด้งทีพุงผิวเลย โอ้ ชึบ โอเค อ๋อ มีระเบิดด้วยฮะ โอ้โห หมอ หมอมาทีกูตกใจ ไป เราไปลุยกันต่อเลย ชึบ นี่ อ๋อ ลูกซองเรา มีประมาณสิบกว่านัดนะฮะ แต่ไม่มีปัญหาอะไร ไปลุยกันต่อเลยฮะ ว่าจะเจอกับสิ่งใด ชึบ มีขวานด้วย เอานั่นเล สลี่นี่
What's wrong with this kid?
มันจะวิ่งหนีเราทำไมว่าเรามาช่วยเนี่ย วิ่งหนีกูตั้งแต่ part สองแล้วเนี่ย เลสลี่ พี่มาช่วยแล้วนักสืบเซบาสเตียน คาติวาโน ว้าว มีของนะนี่ อ่า โอ้ย ตาดีนะ ตาดี มีใช้ไปกว่าครึ่ง เราต้องประหยัดกระสุนไว้นะฮะ เพราะว่า กระสุนเป็นสิ่งที่มีค่า อันดับต้นๆของเกมนี้เลย ไอ้หมอมันไปไหนแล้ววะ
He's gone down there.
อืม รู้สึกเลสลี่จะลงไปข้างล่างนะเนี่ย อ้าว หูดี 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 ถือขวานโคตรเท่เลย ขวานเกมนี้ก็แปลกเนาะ ฟันแล้วแบบแตกเลยอะ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขวานจะเปราะบางไปไหน อ่า มีของให้เก็บฮะ อ๋อ กระสุนปืนลูกซอง หนึ่งนัด ให้เยอะเท่า วะ
We must be going.
เออ รู้แล้วว่าต้องไปอ่ะ ใจเย็นๆดิ ชุบ เลสลี่ต้องอยู่ในนี้แน่ๆฮะ เราตามไปดูกันเลยว่า เขาอยู่ไหม ดูสิ อ่า มาซ่อนอยู่นี่เอง เลสลี่
Oh, thank heavens.
วิ่งหาตั้ง นาน
Willis is here. Settle down.
ใจเย็นๆใจเย็นๆเลสลี่
Doc, I think something's coming.
เดี๋ยวก่อน หมอ ฉันคิดว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วมองไม่เห็นนะ เฮ้ยจะโอ้โห แม่งจิตสัมผัส ไม่รู้นะเนี่ย กดไปงั้นแหละ โอ้ยาเยอะ ฉีดยาแป๊บ ชึบ โอเค ลุยต่อได้ฮะ
This place is a death trap. Is there anywhere safe at all?
มีสถานที่ปลอดภัยไหม
That's unlikely.
ฉันคิดว่ามีนะ
Hmm.
ไปสิครับ ผมจะเก็บ ผมจะเก็บน้ำเขียว
We must be going this way.
พวกเราต้องไปแล้วทางนี้ ใจเย็นๆสิฮะ ผมต้องเก็บไว้อัปเกรดสิฮะพี่ มันจะเปิดได้ฮะ อ๋อ ต้องหาเกมนี้มันต้องหาจริงๆ มีอันนี้อีกฮะ เก็บเออเหออย่า อย่าให้พลาดนะ ชึบ เอ้า ทางตัน ตันได้ไงตอนลงมายังไม่ตันเลย อะไรวะ
The stairs are gone.
We must be collectively losing our minds.
อะไรฮะ
Losing our minds.
ลูซิโอมา
Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds.
อะไรเนี่ย เสียตัวตนของเราอะ ใครวะ ใช่ลูวิกหรือเปล่าที่หมอพูดถึงตั้งแต่ chapter แรกฮะ หน้าคุ้นๆ มันก็โผล่ chapter สามมาแต่ตอนนั้นงุนเงียไม่ค่อยสบายจำไม่ได้
Is you.
ลูวิกจริงๆด้วยฮะ
Leslie.
จำได้ว่าไอ้ตัวนี้ออก blink ได้ โอ้แล้วให้สู้เหรอฮะ
Don't follow.
อย่า follow ไม่เคยเชื่อใครแล้วเซบาสเตียน
What the?
มึงเดินตามมันทำไมเขาบอกว่าอย่าตาม
Doctor?
หมอ
Leslie?
เลสลี่ โหนี่มันว่าอะไรกันเนี่ย
Fuck.
ชึบชึบ เอ้า จะถึงก็ไม่ถึงเว้ย ไปเลยอาจจะ โอ้โห มา น้ำแดง น้ำแดงแฟนต้า โอ้โห เลอะจอเลยฮะ โอ้โห คุ้นๆ เหมือน chapter หนึ่งเดะเลย เรามาที่ไหนแล้วเนี่ย แล้วเลส ลี่กับหมอไปไหนฮะ
What is going on here?
มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ อยู่ในน้ำเดินช้าด้วยนะฮะ ชึบ อ่า กดดูสิ อ่า เป็นปล่อยน้ำมา เข้าท่า เข้าท่า โอเค อันนี้เต็มนะฮะ เราเดินเก็บของก่อน ว่ามีอะไรให้เก็บบ้างฮะ โอเค ตรงนี้จุดไฟได้ โอเคนะฮะ ชึบ ถีไปฮะ มีอะไรไหม อ๋อ เอ้า ยังไม่ทันได้เข้าใกล้เลย ดูซิว่าข้างบนมีอะไรไหมฮะ เราต้องสำรวจนะฮะ เกมนี้ของ ไอเทมกระสุนแค่นัดเดียวก็สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยน location การต่อสู้ให้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบได้ทันทีฮะ มาลองดูกันว่าผมจะไขสวิตช์นี้ทันไหม ทันไหมโหทันเว้ย เกือบไปแล้วฮะ เอ่อ ไปทางนู้นดีกว่า <laughs> โอเค ไปลุยกันเลยกับนักสืบเซบาสเตียน คาเซวาโน ชื่อนามสกุลอ่านยากเหลือเกิน ดูแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วนะฮะ เฮ้ยเจ้าบ้าโห เกือบ เกือบแล้วดี เป็นเซียนซอดีดีดีถุยเดอะ Video Game มาก่อน ไม่งั้นนี่ตายฮะ อะไรครับ เกิดอะไรขึ้น เอาทางไปไม่ได้ครับเอาไอ้ลูวิกไม่สู้เหรอ เอาปล่อยปล่อยอะไรเนี่ย ปล่อยปล่อยดอกกุหลาบ เซงบงซากุระหรือเปล่า เบียคุยะมาเอง หนึ่งสองสามสี่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อนเฮ้ยชุบ ถอยก่อนนะ ถอยก่อน มาสิเว้ย เอ้า โอ้เหมือนมีตัวเข้ามาใกล้ จุดไฟแป๊บ โอ้โห ไปฮะ ไป ชึบ มาสิฮะ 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 อุ้ย ไม่ไหวละ ไม่ไหวจะเคลียร์กับพวกมึงแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว อย่าลุกเร็ว อย่าลุกเร็ว ทะลึ่ง โอ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่งเว้ย มา ตัว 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 โอ้โห โอ้โห เข้าประชิดกูเร็วเหลือเกิน ขึ้นสิฮะ รออะไร นี่ นี่ เอาให้แตก หัวแตกเลย โอเค ทางเปิดแล้วฮะ โอ้ มันเล็งยากจริง ศัตรูเข้าหาเราเร็วมากเลยฮะ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย มีดรอปน้ำแกงไหมฮะ อ่า มีน้ำแกงฮะ ชึบ แปลกระสุนก่อนฮะ แบบ อื้อหือ ผมว่าผมก็เล่นดีแล้วนะ มาเจออย่างนี้นี่ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆฮะ นี่ระเบิดหรือเปล่า โอเค ระเบิดฮะ ใช้กระสุนไปกี่นัดไม่รู้จำไม่ได้นะฮะ แต่ว่าศัตรูเกมนี้มันเยอะจริงๆ เฮ้ยผมเห็นอะไรลิบๆวะ ผมไม่อยากแก้วะ <laughs> ผมอยาก ผมไม่ขี้เกียจเดินเดิน กระสุนฮะ โอ้ อ๋อ ขึ้นได้ โอเค เก็บสิฮะ รออะไร เออ อะไร เออ อะไร โอเค เราไปลุยกันต่อเลยฮะ กับนักสืบเซบาสเตียน คาเตวโนชอ เชิบ อืม เฮ้ยชุบับอ้าวทำไมมันต่างกันจังเลย เหมือนโรงพยาบาลนะ รู้สึกตอนจุดนี้ เสียวเว้ย ไม่เสียว เสียวๆแปลกๆ เหมือนจะเจอบอส รู้สึกได้ทางข้างหน้ามันคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นในเดโม ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โห ใช่เลยทีนี้ เฮ้ย กระสุน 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 <laughs> โอ้จะหนีก็ไม่หนียังห่วงกระสุน โอ้โหแม่ โหน่ากลัวมากตัวนี้ ผมสลวยยาอย่าเข้ามา เอาจับไอ้ตัวนี้กินไป จับไอ้ตัวนั้นกินไป ไปฮะ เราต้องไป ทางนี้หรือเปล่า ไปแล้วฮะ มึงจะตกใจทำไม มึงก็รีบลงสิ ไอ้นักสืบติ๊งตองเนี่ย โอ้ยน่ากลัวตัวนี้ ผมว่าเป็นตัวที่ผมกลัวที่สุดในเกมนี้เลยนะ ชึบ ปึ๊บ ข้ามไปฮะ แล้ววิ่ง
What is it with you?
โอ้โห แม่งยังตามอย่าหันหลัง เอาเสียจังหวะเลย มีตายแน่ครับ มีตายแน่ วิ่งเลยฮะ ปุ๊บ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  อย่าตามมา โอ้โห ชึบ เผาเลยฮะ ผมเชื่อว่ามันต้องออกมาจากศพ โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย ผมสลวยนึกว่าจูออน เดอะกลัชมาเองหรือเปล่า ผีดุ แม่งโคตรดุเลยบิงได้ แม่งตัวเกมศัตรูในเกมนี้แม่งจะบิงได้ทุกตัวเลยหรือไงวะเนี่ย โอ้โห ยังมีตรงนี้อีกอะเนี่ย ไม่ดูแล้วโว้ย ต้องไปแล้ว โอ้โห ทาง ทางปิดอีกฮะ ไปสิเพื่อน ไปสิเพื่อน รอย่าตัดริบบิ้นแล้วไงเพื่อน ไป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 ฟุ๊บ โอ้โห กลิ้งตัวอย่างเทพ อื้อหือ โอ้ดีไม่ให้สู้ฮะ นึกว่าเป็นบอสที่ต้องสู้ ผมว่าก็ต้องสู้หลังๆเนี่ยแหละ ผมว่า หนึ่งนัด ทำไมให้น้อยจังเลยวะ โอเคฮะ เชือบ โอ้ กระสุนเต็มเลย ลงไปข้างล่างจะมีอะไรให้เราพบเจออีกไหมฮะ ทำไมได้ยินเสียงอะไรฮะ อู้เชี่ย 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 ลูวิก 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 อย่า อย่า อย่าฆ่ากู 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 อู้เชี่ย เชี่ย เชี่ย มันอยู่นั่นแล้ว อยู่ไหน เอ้า ไปไหน เอ้า ตกใจอะไรพี่ พี่นักสืบ โอ้โห ตกใจตลอดอะ ขวัญอ่อนไปเปล่า เซบาสเตียน เอา เอา กิ้ง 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 เอา ตก ตกก็ตายนะฮะ เฮ้ย จะตกจริงเหรอวะเนี่ย โอ้โห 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 กลิ้ง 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 เป็นลูกขนุนเลย เย็ดเคฮะ โอ้โห ตกมาอย่างนี้ไม่ตายนะ ที่นี่มันบ้าอะไรเนี่ย โอ้ จบไปกับ chapter ที่สี่นะฮะ สายันสวัสดิ์ครับ ขอบคุณในการรับชมนะฮะ เจอกันต่อไปคลิปหน้า